สบายดีพ่อแม่พี่น้องมุดสุกุสุคนสุมองสุบอนวันนี้กับพบพ่อกันเห็นก้าวพี่น้องกับซ่องแม่น้องวายุ
มันนี่นางกลางบ่ เออมันอยู่นางกลางเออจังไดกัน
มื้อนี้ เฮาอยู่ทงไห้ทงนาพี่น้องกำลังเยอะไป สบายดีป้าลุงเลยลูก
สบายดีป่ะลงไหม
ถูกขับก่อน
สบายดีพี่น้องมื้อนี้เขาจะไป รอพี่น้องจะสิฮอดเสือแหละเบิ่งนำกันพี่น้องมันสิไปเสือละ
อยู่สบายดีป้าลุงนะลูก
เห็นบ่สิไป
สบายว่ะสิสบายเด้อ
สบายดีป้าลุงนะติ น้องวายุคือสิดาเคยอยู่หนอนนั่นนะพี่น้อง
เพิ่นตะกี้เพิ่นนั่งหน้าได้พี่น้องเพิ่นมาฮอดพี่แล้วเพิ่นจะนั่งหลัง
คนหนาว
เนาะ ปะ ผู้ทางเขากำลังจะไปเนาะพี่น้อง สิแม่น้องวายุสิรีวิวไปให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะเราระหว่างทาง จากบ้านไปหาบ้านนั้นบ้านตาเนาะตาลำพรตาซื้อตาลำพรก็คืออันบ่าวผู้ไทยนะพี่น้องเป็นตาของน้องวายุน้องวายุอย่าไปดิ้นนำนะพี่น้องนำไปเบิ่งนำกันพี่น้องไปะ นี่พี่น้อง เอ้ยตรงไหนตรงนั้น บ้านนี้ก็ไกลเติบพี่น้องผ่านหมู่บ้านสามหมู่บ้านสี่หมู่บ้านเกือบสี่หมู่บ้านหมดพี่น้อง แต่ว่าจักเพิ่นอยู่หรือบ่อยู่ทางเพิ่น สิไปซื้อไฟ นี่มันว่าง ก็เลยพาน้องวายุไปเล่นนำ เล่นทางเลยไปให้ สิ ผ่านหมู่บ้านบ้านบ้านนาโบพี่น้อง บ้านนาพวก เมืองเมืองซ่องขอได้เนาะ เมืองซ่องขอ ก็สิเป็นครัวเนาะครัวไม้เอ้อ
คุณกระน้องกันเอาไว้
เขาปลูกผักกันเนาะเขาก็เลยลงน้ำอะไร เสียงรถพี่น้อง หาบก็ มีข่อยอันนั้นเด้อพี่น้องขับรถพี่น้อง โอ้ย หลายหูหลายตาก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง บ้านก็บ้านโบ มีโรงกันเนาะ บ้านนาโบโรงอ่ะบ่ สิมีแบบ ระยะระยะเนาะ ไกลเติบ ไกลกว่าบ้านนั้น บ้านนั้นเข้าตาสาวเลยเนาะ เราไปทางลัดเนาะพี่น้อง ไปทางลัดเอากันไปทางนั้นแล้วสิเราสิ สิไกล เอ๊ะ ขี้พูน พูนพี่น้องเอ้ย เข้าในตา แล้วทางขึ้นไปไกลพี่น้องทุกคนนะ
บ้านโอ้ยโอ้ยเช้าเดี๋ยวได้เนาะ
แม่ แต่ว่าไม่โค้ง ไม่โค้งปะขอเอ็นโค้งเนาะโค้งสำหรับรถจักร แล้วก็โค้งก็แถบได้อยู่เนาะ รถใหญ่ก็แถบได้อยู่แต่ก็สิลำบากนิดนึง แต่พอรถเก๋งรถเปิดสิแถบไม่ได้แล้วเนาะ พี่น้องทางมันนั้นคุ้มก็ได้เนาะพักไว้ก่อนพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งต่ออีก กำลัง บ้านใหม่บ้านว่า แม่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยหลงมากิน
มีแหงได้
โอ้ตัวใหญ่พี่น้อง จัก อยู่ นี่ อยู่กับสลบบ่ลูก กำลังจะหลับ ฮอดแล้วแต่ว่าติดถนนใหญ่เนาะ พูดนี่นะ พูดพี่พูด มา มาจะลงพี่น้อง ถอดแล้วพี่น้อง แต่จะ ช่วยหมออยู่แท้ ลงเต่าจักฝันกุ้มกุ้ม เยอะอ่อนแล้วลูก จอดน้องห่มนี่ อืมฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้วไปไปเบิ่งนำกันเพิ่นอยู่หรือบ่อยู่มาฮ้องเบิ่งดูเพิ่นอยู่อะตาพรน่ะคือสมอยแท้
อันนี้บ่เขาเฮาระบบไผนี่
เฮาแล้วนาวไผแล้วอืมจักมื้อได้เนาะคือสมอยอยู่เนาะพี่น้อง
อันนี้ มันโง่
สมอยอยู่ไปฮ้องเบิ่งดูลูก
มันมันก็บ่โดดไปแล้วอยู่ทำไปแล้วจะเปิดเจอเดี๋ยวจะหอยหลุดไปแล้ว
มีอยู่พี่น้องเงียบเหงาโอ้กระท่อมเพิ่นก็แต่อยู่ใส่บ่เพิ่นไปซะได้เนาะเฮาเหมืออีบ่
ตามเขาเจ้าคน
หันมาดูเนาะหมาเพิ่นเพิ่นมีอยู่ซ้ำเฮาก็ไม่ได้โทรถามเพิ่นเนาะพี่น้องในขัวเพิ่นนี่ก็คักแท้ๆพี่น้องเออขวัญเต่ากุ้มๆอยู่พอน้องวายุไปถามป้าเพิ่นเนาะไปซะหมาก็มีเห็นซ้ำพี่น้อง
บ่อยู่บ่ฮู้ว่าไปไส
ไปแต่เฮิงละ
บ่ฮู้คือกัน
แม่พี่น้องหมาเบี้ยวเฮามี
เพราะว่าเพิ่นก็มีได้บอกเขาเจ้านะเพิ่นไปเซอเขาเจ้าว่าบ่ฮู้บ่เห็นจักไปสิใด
แม่อายุอายุบ่เห็นตาซ้ำ
น้องวายุเฮา
ขัวเพิ่นคักแท้ๆนะเยอะยิ้มดูลูก
มาหาบ่าวผู้ไทยมันก็ไปอยู่พี่น้องจักเพิ่นไปเซอเพราะว่าเขา
ได้โถเนาะ
เพราะว่าเขาก็มี
อันนี้เตียงเพิ่นจะอยู่กันกำนะ
เขาก็มีตัว
เนาะเห็นว่าก็นอนกิ้งกับไร
ไม่ไม่ลานว่าแต่ไม่ลาน
เอาโกโกโกน้องมาอยู่กะหมาโหดพอมีเห็นบัดยมือบัดนี้พี่น้อง
น้องวายุเขาก็
พารีวิวเหินเพิ่นให้พี่น้องเบิ่งนำกัน
ค่อนข้างงอแงน้องวายุ
อันเฮาก็มีคอยได้หมาหาเพิ่นดูเนาะพี่น้องเออเรื่องหมาเทื่อนึงเพราะว่ามันมันก็ไกลบ้านกันแด่นั่นนะค่ะไม่ได้เวได้ก็ไม่ได้คอยหมาแต่ว่ามื้อนี้ได้โอกาสก็เลยมาดิ้นนะพี่น้องแต่ว่ามีผู้เพิ่นมีอยู่ยังเพิ่นไปเสิร์ฟมีได้โทรถามเพิ่นพี่น้องบรรยากาศก็หลมคือเก่าพี่น้องเอ้ยลมหนาว เนาะ บ้านเพิ่นก็ติดถนนตั้งแต่ขี้ฝุ่นรถนะพี่น้อง ว่าสิมาหาหน่อไม้นี่แหละเพิ่นว่าหน่อไม้หลายนะพี่น้อง เพิ่นว่ามื้อละว่างแล้วมาหาเด้อละมาค่ะมีได้โทรถามเพิ่นนะพี่น้อง มาโหลดก็ได้มีพ่อเพิ่น กระท่อมก็เป็นตาอยู่บัดฝนตกนี่ก็ได้เป็นหลังคาแล้วเนาะ ยามฝนนี่ก็ได้เป็นหลังคาแล้วนี่
นี่คือดังหญ้าแล้ว มันแค่บังแดดซื่อ
ขวัญเต่ากุ้มกุ้มอยู่ นะพี่น้องมีพ่อเพิ่นซ้ำ คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้นะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่น้อง กด ซับสไครบ์ หรือว่ากดกระดิ่งเนาะเพื่อสิมีพลาดคลิปหน้าแม่น้องวายุก็สิได้หมั่นถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆนะพี่น้อง
มามามา มาสบายดีอันป้าลุงมาแล้วสบายดีป้าลุง
อายุก็เป็นยานอนยานอนนะพี่น้อง
ฝากเด้อพี่น้องช่องแม่น้องวายุ
ฝากกดไลค์นะพี่น้อง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อนเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็มีว่าปัวลายพอกันคลิปหน้าพี่น้อง
หมากับมีพ่อเพิ่นซ้ำพี่น้อง
สบายดี มาอายุสบายดีป้าลุงนะ
พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดีไหมลูก
สบายดีป้าลุงนะป้าอายุออกก็จะนอนพี่น้อง น้องยุออกก็จะนอน
พี่น้อง ไปแล้วพี่น้องมีอยู่เพิ่นมีอยู่มีพ่อเพิ่น แต่ว่าสิโทรถามเพิ่นอยู่จักหน่อยนะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยร่ำรวยเด้อพี่น้อง ปีเก่าผ่านไปแล้วเนาะปีใหม่เข้ามา ขอสุขเข้ามาเนาะร่ำเพื่อรวยและถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเนาะพี่น้อง ไปแล้วพี่น้องสบายดี